นะอย่าดีใจนะวันนี้ถ้าใครทำ
แต่วันนี้ผมเข้าใจว่าให้ซื้ออยู่ที่บ่อขยะนะผมฟังที่พูดอยู่เนี่ย
ไม่มีเอามาด้วยนะถ้าทำแล้วเอาไปเลยก็ได้ครับไม่ต้องหลายรอบนะครับ
ได้
ขนมาหลายแผ่นอยู่แต่ว่าเราสอนทำกันวันนี้เลย
ใช่
แต่ปัญหาคือว่าถ้าใครทำไม่เป็นหรือไม่ยอมทำกลับบ้านไม่ได้นะครับวันนี้ ต้องอยู่ทำงานต่อ
ไม่ผมต้องทำเองแล้วผมจะซื้อกลับเลยครับ
มาทำเองเลยเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยตกอุปกรณ์ด้วย ค่าไอ้แผ่นฟิล์มน้ำยาอะไรต่างๆแค่ประมาณ400นะครับ ใช้สักจริงๆใช้แสงสว่างนี่2แผ่นก็พอนะครับแต่สูบน้ำต้อง6แผ่นแต่ถ้าจะใช้ทั้งบ้านเนี่ยเอาแบบไม่ต้องใช้ไฟเลยต้องประมาณ30ขึ้นไปนะครับ
30แผ่น
ครับถ้าใช้ทั้งบ้านเลยค่าไฟเดือนละประมาณเดือนละ1,000เนี่ย30แผ่นก็เอาอยู่
เราไม่เอาแผ่นกาวเราใช้ซิลิโคนแทนได้ไหม
6,000 ถึง 8,000
ได้เหมือนกันครับ
อ๋อซิลิโคนใส่ได้ใช่ไหม
ครับผม
20แผ่น
คูณ20ไม่ใช่20
อ๋อกันน้ำใช่ไหม
ใช่ครับผมคือกันน้ำมันอุ้มขั้วพวกนี้ไว้ครับ
ขอให้เป็นซิลิโคนก็ได้
ตอนนี้คือ
120,000คือต่อ
ขั้นตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่120,000นี่คือค่าอุปกรณ์ที่ต้อง
รอให้มัน
เพื่อให้จ่ายค่าไฟ6,000ได้นี่นะครับ
มันก็ข้างในเนี่ย มันก็ยังมีถ้าสมมติว่าเรากำจัดครับผม มันก็จะกัดข้างใน
กัดต่อนานไปมันก็เปื่อยมันก็หลุด
ครับ
คือที่เราเดินสายเนี่ยผมมานั่งดูคิว
รอให้กาวแห้ง
คิวเราที่เดินสายไปคิวสายันธัญญาช่วงดังรู้สึกของเรา
เพราะว่า มันแตกร้าวนี้มันยังมีกาวติดอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็คือกาวที่ผม
ที่เอาเมื่อกี้ออก
ใช่ครับ อันนี้คือเป็นเพียงแค่กระจก มันร้าว
ครับผมแล้วเผื่อว่าเผื่อ
คือด้านหน้านั้นเดี๋ยวขั้นตอนคืออันนี้คือขั้นตอนการต่อขั้วเสร็จเดี๋ยวจะมีอีก ขั้นตอนหนึ่งคือติดฟิล์มรอยแตก
แค่นี้จบแล้ว นะแล้วเราก็ลองมาแล้วนะครับว่าทุกที่เนี่ยชาวบ้านทำเองได้หมด เรามีแผ่น6แผ่นนะครับสูบน้ำทำนาได้เมื่อกี้ถามประหลัดว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยพื้นที่นี้ทำนาไหม ก็เห็นว่ามีน้ำนะครับขุดบ่อลงไปก็มีน้ำลึกลงไปสักเมตร2 เมตรก็มีน้ำแต่ว่าถ้าจะสูบน้ำในบ่อมาทำนานี่ต้องใส่ค่าน้ำมันจริง ทำไงก็คือครับต้องง่ายๆแป๊บเดียวก็ได้แล้ว แป๊บเดียวได้ไฟแล้วนะครับเนี่ย
อาจารย์เอาอาจารย์เอาเดี๋ยวผม จำแบบอาจารย์แล้วกัน
มันแตกแล้วมันแตกก่อนเลย
ไม่มันสนุกแตกสนุกข้อแล้วเนาะคอยมันแตกมันถึงยากอีก
แม่น แทงมวนนะครับ
ก็คอยมันดีเว้ย
อะไรนะ ได้เอาไปได้ครับ
เคยให้ถ้าลูกศิษย์
มันมีกระจกมีแผ่นอยู่แล้วใช่ไหม มีเยอะไหม
หลังคารถมันก็มีตำแหน่งให้ติดอยู่แล้วนะ บัดนี้เขากับพ่วงลงสายแบตเตอรี่ บ่ต้องห่วงว่าแบตเตอรี่สิเบิดไฟบัดนี้
บ่ต้อง
เขาจะสั่งให้
เอารถเทศบาลเดียว
ไม่เขาบอกว่าสั่งรถแรงนี่ดีที่สุด
รถประหลัดเราก็ได้
ตู้เดียวนี่เขาจะไปใส่
เขาบอกที่บ้านเขามีแผ่นแตะอยู่เขาอยากจะ
โอ้แสดงว่า
เอาได้มาแล้วนี่
สั่ง
เดี๋ยวเขาโดนมือมือก็โดนโดนหน้าปาก
จะหักแล้วเนี่ยนิดเดียว เนี่ยมันจะหักแล้วเหลือนิดเดียวเกี่ยวไหม มันจะติดเกี่ยวดูเนาะ นิดเดียว เนี่ยเหลือนิดเดียวตรงนี้ นี่ ต้องเอากาวออก เนี่ยเห็นไหม
จากของยากๆนะครับตอนนี้ทำให้ง่ายๆได้ เรามาซ่อมกันเองได้
ได้ไหม
Yeah, see that.
นี่ไง
เออ
นะตอนนี้ได้ตัว UPS มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะลอง แกะ
โอเค
ครับ จะต้องชาร์จแบตตัวมือถือ ทีนี้ตัวชาร์จแบตมือถือเนี่ยจากโซล่าเนี่ยใช้งบประมาณ35 บาทเนี่ย อย่างนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ประมาณ35 บาท ทำเองได้นะเดี๋ยวจะสอนทำ นะอันนี้คือตัวชาร์จมือถือปกติเรามีชาร์จที่ใช้ในรถอยู่แล้วนะครับ charger ในรถ charger ทำไหมครับเดี๋ยวจะสอนทำวันนี้ นะตอนนี้ก็จะเป็น UPS ที่จะ ลองรื้อ test ดูนะครับเดี๋ยวลองเสียบไฟเอาไฟที่มีโวลต์เต็มๆมาใส่ดูดิ12 โวลต์อันไหน วัดดูก่อนนะ ครับจะเห็นว่า UPS นี่นะครับข้างในมันก็ไม่มีอะไรมันมีหม้อแปลงมีวงจรแปลงไฟมีแบตเตอรี่ปกติเราจะต้องเสียบไฟ220 โวลต์เข้าไปเพื่อที่จะไปชาร์จแบต แต่ว่าพอแบตมันเสื่อมแล้วมันไม่ชาร์จแล้วเราทำไงเราก็ เปลี่ยนใหม่นะก็คือต่อตรงกับแบต ตัวใหญ่เลย ทีนี้พอต่อตรงเสร็จมันก็คิดว่าไฟดับ นะ ถ้าเราไม่เสียบปลั๊กเนี่ยมันคิดว่าไฟดับ พอมันเชื่ออย่างนี้นะมันเชื่อว่าไฟดับเสร็จมันก็มีหน้าที่จ่ายไฟ220 โวลต์สำรองออกมาเป็นไฟสำรองแต่มันจ่ายไปครึ่งชั่วโมงแล้วมันก็เอ๊ะทำไมแบตไม่หมดสักทีหนึ่งมันไม่รู้ว่าเราหลอกมันนะเราแบตลูกใหญ่ใส่
4 โวลต์กว่า
นะมันไม่รู้เพราะฉะนั้นเราก็ต่อแบตลูกใหญ่ไปเลยวิธีทำก็คือพ่วงมันเลยนะสีดำสีแดงพ่วงเลยเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะแล้วก็ทำตัวคีบไปนะ
ตะกั่ว
นี่ นี่ได้นี่ได้
ตัวหมุนไม่มีเอา ไหนเห็นไหมครับแผงนี้ก็ทำให้หลอดไฟติดนะครับ แผงที่ซ่อมเมื่อกี้นี่นะหลอดไฟติดแล้วนะครับเนี่ย โซลาร์เซลล์ไฟไม่ติดต้องเรียกช่างจากบริษัทกรุงเทพมา ไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่ครับเรียกแล้วเรียกอีกรอแล้วรออีกบ่มาแต่ว่าบานนี้เนี่ยขั้นโซลาร์เซลล์เสียเนี่ยเขาเฮ็ดเองได้โลดครับ เหมือนกับเขาเฮ็ดเปลี่ยนน้ำมันรถไถเปลี่ยนกองรถไถเปลี่ยนอย่างเนี้ยเขาเฮ็ดเองเพราะฉะนั้นเราพึ่งพาตนเองเป็นอย่างดีครับ วุฒิเดี๋ยวดูตอนบัตรกีด้วยนะเนี่ยดู ตัวนี้ด้วยบัตรกีติดขัดอะไรไหม
ตอนนี้ test เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ครับ test แล้วครับ
ครับ
ไฟ200 test เรียบร้อยพวกบอกรถเรียบร้อย
นะดูถ่ายขั้นตอนไว้นะครับ ตัดออกเลยก็ได้ครับเทปพัน
นี่มันออกมาเป็น12 โวลต์เข้ามานี่กระแสมันถึงจะละเอียด เพราะว่าโทรทัศน์เครื่องนี้ใช้220ไม่ได้มันใช้12 โวลต์
พ่วงแบตธรรมดาครับถ้าเกิดวงจรเสียนี่ค่อยว่ากันนะครับอาจจะทำต้องไปซ่อมอีกขั้นหนึ่งแต่ว่าโดยมากพวกวงจรนี่ไม่เสียเพราะฉะนั้นเราแค่พ่วงแบต ก็เปิดได้แล้วเราก็จะเปิดทีวีได้นะครับเดี๋ยวถ้าเปิดได้ก็จะเปิดทีวีให้ดู
แต่อันนี้ส่วนมากเขาจะทิ้งใช่ไหมครับว่ามันซื้อแบบ
โดยมากเขาทิ้งครับเพราะว่าแบตมันก็ ซื้อแบตก็แพงแล้วคนก็คิดว่ามันเสียแล้วก็ไม่อยากซ่อม ตามหน่วยงานราชการเนี่ยอบต.วัดโรงเรียนเนี่ยก็จะทิ้งซะส่วนใหญ่ คือทิ้งนี่ไม่ได้ทิ้งอะไรนะเก็บไว้เพราะว่ามันเป็นของ มีรหัสพัสดุอยู่ มันทิ้งไม่ได้ก็ต้องเก็บไว้เทปพันสาย
โอ้พังโคนสิบ่ได้ซื้อไฟนะครับเนาะ ครับแต่เราพังโคนที่ได้เห็น
อันนี้ผมเห็นที่สำรองไฟนี่ของสำนักงาน
ที่ชำรุดคือตัวนี้ใช่ไหมพี่นัน
แบบก็ต้องง้อมัน
ครับ
เนี่ย
เดี๋ยว
เขาก็ว่าขาด
มิเตอร์มาวัดไฟตัวนี้ดูนะครับว่ามันมีไฟไหม เดี๋ยวมิเตอร์มาวัดดูครับมิเตอร์เมื่อกี้เนี่ย มิเตอร์วัดดูนะครับตั้งไว้ที่20ก็พอเพราะไฟ12โวลต์นะครับ1โวลต์ไง1โวลต์เองไม่มีไฟ1โวลต์มันไม่มีไฟมันหมดไฟแล้วมันหมดสภาพแล้วเนี่ยแต่ความจริงตัวนี้นะครับ มันมีฝาอยู่นะครับเหมือนฝามอเตอร์ไซค์เนี่ย เห็นฝาไหมครับ
เห็น
งัดได้ งัดได้เติมน้ำกันได้ครับน้ำกันขาด แบตมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับแบตมอเตอร์ไซค์เขาเขียนฝาว่า do not open แปลว่าอะไร
ห้ามเปิด
ห้ามเปิดเป็นอย่างห้ามเปิด เดี๋ยวมันจะขายแบตใหม่ก็ได้ แค่นั้นแหละครับเพราะฉะนั้นแบตมอเตอร์ไซค์งัดเลยนะครับงัดเลยแล้วเติมน้ำกันได้ครับเพราะรูมันเล็กๆมันมีจุกข้างในอยู่ คือมันตั้งแต่ใช้มอเตอร์ไซค์มามันไม่เคยเติมน้ำกันเลยเพราะว่ามันบอกว่าเป็นแบต ไม่ต้องเติมน้ำแต่ความจริงเติมได้ครับงัดแล้วเติมแล้วใช้ได้ต่อนะครับอย่าไปทิ้งนะ500นะครับ เพราะฉะนั้นใช้จนกว่ามันจะพังไปเลยนะเพราะแบตเราเติมน้ำกันก็ใช้ได้ต่ออีกเพราะฉะนั้นแบตมอเตอร์ไซค์ใช้ไป 3-4 ปีแล้วไฟไม่ค่อยออกงัดฝามาเติมน้ำกันแล้วก็เอากาวปิดไว้อย่างเดิมแค่นั้นเองครับ เอาไปคีบลูกใหญ่เลยไหม ลูกใหญ่ที่ไฟ2 โวลต์
เอาไปนี่เดี๋ยว
ลูกที่ชาร์จไฟไว้ไหม
เดี๋ยว
ยังไม่ต้องปิดฝานะเปิดไปนี่กัน
ยกมาให้
เอาลูกที่ชาร์จไฟข้างนอกลูกนั้นยกมานี่ด้วยยกมาเห็นจริงเลยนะ เดี๋ยวมาวัดโวลต์ดูวัดโวลต์ว่าเท่าไหร่นะครับตั้งบนโต๊ะเลย ตั้งบนโต๊ะเลยนะครับตั้งโต๊ะเลยเอาวัดโวลต์ดูครับวัดโวลต์ครับ พี่น้องวัดโวลต์เองนะครับวัดกี่โวลต์
เดี๋ยวจะวัดให้ก็ได้
ขั้วแดงขั้วแดงจิ้มขั้วบวกเลยครับ
200ตั้งมา20
ตั้งแดงขั้วแดงลองฉีกดูที่ฉีกก่อนฉีกก่อนฉีกให้เห็นชัดๆก่อน ขั้วแดงถูกไหม
ถูกครับขั้วแดงนี้
ไม่ใช่เนี่ยเส้นนี้ถูกไหมแดงกับแดง
ไม่ถูกไม่ถูก
แดงลาย
ถูกไหม
แดงแก๊ส
ฉีกเอาดีกว่าเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงฉีกอีกตัวหนึ่งนะตัวชาร์จใครมีชาร์จในรถบ้างครับ ใครมีชาร์จในรถบ้าง เสียบชาร์จในรถใครมีบ้างวันนี้
อันนี้เสียบ
เสียบให้มันเห็นจริงมันติดไหม เปิดได้ยัง
ส่งตัวไหนนะ
เปิดยังไงนี่ตัวเนี้ยกดอย่างเดียว
เห็นออกไหม
มันคือบอแท็กนะ
อ๋อต้องเปิดใหม่แจ็คยังเปิดยัง ไฟติด ติดแล้วนะ ไฟยังไม่ติด งั้นเอาไปเสียบ
ไม่รวมแน่น ตั้งหน่อยมันค่อย
ลองเปิดดูดิ
เอาลองกดดิ
เราได้มาแต่กดไป
อ๋อแค่นี้นะ นี่ไฟมันก็มีนะครับน้ำก็โชว์อยู่